คุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินคำว่าไวรัสซอมบี้กันมาบ้างจนหนาหูแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะมาจากในโลกภาพยนตร์เอ่ยเกมเอ่ยหนังสือการ์ตูนเอ่ยหรืออะไรอีกหลายอย่าง ซึ่งจุดเด่นของเจ้าไวรัสซอมบี้ที่หลายคนรู้จักกันเนี่ย เวลาโดนกัดเราก็จะติดเชื้อตายครับ แล้วก็จะกลายเป็นผีดิบร่างเละ เหี้ยอะไรเนี่ย <coughs> สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz Everything is Dinosaur กันอีกเช่นเคย อย่างที่เกริ่นมาครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องไวรัสซอมบี้นั่นเอง พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมกำลังศึกษาอะไรแนวๆนี้อยู่นิดหน่อย ก็เลยกะจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วย แล้วก็ Happy Halloween นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำว่าซอมบี้กันก่อนคำว่าซอมบี้มาจากภาษาคองโกครับ ที่จริงก็ไม่เชิงภาษาคองโกซะทีเดียว แต่มีการบัญญัติขึ้นโดยมีเสียงที่พ้องมาจากภาษาคองโก นั่นก็คือซอมบี้ที่แปลว่าพระเจ้า แล้วก็ซุมบิที่แปลว่าเครื่องราง ประมาณว่าซอมบี้เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องรางของพระเจ้านั่นเอง ซึ่งนับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า คำว่าซอมบี้ก็ได้ถูกบัญญัติขึ้นเพื่อใช้เรียกซากศพที่กลับมามีชีวิตนั่นเองครับ นอกจากในนิยายแล้วความเชื่อเกี่ยวกับซอมบี้ก็จะอยู่ในเรื่องราวของลัทธิวูดูครับ โดยพ่อมดของลัทธิเนี่ยก็จะทำการปลุกผีคนตายให้กลับมามีชีวิต โดยที่ซอมบี้พวกนั้นก็จะไม่มีความรู้สึกเป็นเพียงทาสไว้รับใช้ตามคำสั่งของหมอผีนั่นเอง มาในส่วนของไวรัสซอมบี้หมื่นปีที่เราจะมาพูดคุยกัน ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าบนโลกใบนี้เนี่ยยังไม่มีการค้นพบไวรัสที่เมื่อติดเชื้อแล้วเราจะกลายสภาพเป็นศพกินเนื้อนะครับ แม้ว่าจะมีการตั้งชื่อเชื้อโรคหรือว่าไวรัสต่างๆว่าซอมบี้ แต่ไวรัสซอมบี้ที่ปรากฏตามภาพยนตร์ก็ยังไม่มีในปัจจุบันนี้นะครับ และถ้าเกิดมันไม่มีอยู่จริงทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าไวรัสซอมบี้กันล่ะ เอาละเอาละเรื่องนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ตอนนั้นเนี่ยมีการค้นพบไวรัสที่กำลังหลับไหลอยู่ในน้ำแข็งบริเวณข้างใต้ทะเลสาบไซบีเรีย ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวที่เชื้อไวรัสถูกแช่แข็ง แล้วก็มีการจำศีลอยู่เนี่ยจะถูกเรียกว่า permafrost ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยก็เปรียบเสมือนการจำศีลของกัปตันอเมริกานั่นเอง เพราะว่าไวรัสหรือว่าจุลินทรีย์ขนาดเล็กพวกนี้เนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการใช้ชีวิตทำให้พวกมันเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้แม้ระยะเวลาจะผ่านไปหลายปีนั่นเอง เดี๋ยวผมจะขยายความในส่วนของกระบวนการ permafrost อีกสักนิดละกันนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยดินของโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็จะมีเชื้อไวรัส เชื้อโรค จุลินทรีย์ แล้วก็อะไรอีกมากมายที่ไม่มีในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อยุคน้ำแข็งเมื่อราว ห้าหมื่น ปีก่อนผ่านไป สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กต่างๆ ก็จะถูกแช่แข็ง แล้วก็ถูกทับถมมาไว้ใต้น้ำแข็งใหญ่ เช่นแถบขั้วโลกใต้ ไซบีเรีย หรือแอนตาร์กติก ที่มีอุณหภูมิต่ำมาก แล้วก็เต็มไปด้วยน้ำแข็งครับ ส่งผลให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่สภาวะจำศีลเหมือนที่ผมกล่าวมานั่นเอง โดยที่นักชีววิทยาก็จะเรียกกระบวนการที่เชื้อโรคหลับไหลนี้ว่า cryptobiosis ที่จริงพวกเชื้อโรคเนี่ยมันไม่ใช่เชิงหลับไหลหรอกครับ แต่พวกมันเนี่ยมีความเฉื่อยชาลง เพื่อที่จะปรับตัวไปใช้ชีวิตในสภาพภูมิอากาศที่น้อยกว่าศูนย์องศา ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยตามห้องแลบของเราก็จะเห็นมีการเก็บรักษาเชื้อโรคหรือว่าไวรัสขนาดเล็กนานนับปีเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่นั่นมันก็แค่ประมาณสิบปี แต่การค้นพบในครั้งนี้เนี่ยก็เล่นทำเอานักวิทยาศาสตร์เนี่ยตกใจกันไปตามๆกันเลย เพราะน้องไวรัสนั้นมีอายุมากถึง ห้าหมื่น ปีกันเลยทีเดียว ซึ่งทางดรชอง มิเชล นักชีววิทยาวิวัฒนาการจากมหาวิทยาลัยเอ็กซ์มาเซลของฝรั่งเศส ก็ได้ออกมาตีพิมพ์ในวารสารไวรัส ฉบับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เมื่อปี สองพั พันยี่สิบสาม ครับว่าการค้นพบไวรัสที่จำศีลเนี่ยมันก็มีมาเป็นปกติหลายครั้งละเพียงแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นไวรัสที่เก่าแก่ที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์เจอและพวกเขาก็สามารถปลุกมันมาได้สำเร็จครับและการปลุกที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอาเชื้อไปปล่อยใส่คนนะครับแต่เป็นการทดลองกับเซลล์อะมีบาซึ่งผลปรากฏก็คือไอ้น้องไวรัสซอมบี้เนี่ยก็มีการใช้ชีวิตเฉกเช่นไวรัสทั่วไปในปัจจุบันก็คือมันสามารถอาศัยอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่นได้นั่นเองดังนั้นแล้วคำว่าไวรัสซอมบี้ในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงไวรัสที่ติดและจะกลายเป็นผีดิบแต่อย่างใดแต่เป็นการใช้คำอนุมานถึงไวรัสที่มันเนี่ยเสมือนว่าตายไปแล้วครับแต่หลังจากถูกปลุกขึ้นมามันก็กลับมามีชีวิตเป็นปกตินั่นเองแม่รู้สึกเหมือนโดนหลอกดาวยังไงก็ไม่รู้พาดหัวซะน่ากลัวเลยแต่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 จะบอกว่าการวิจัยนี้เนี่ยก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกว่าโลกของเรามีการวิจัยไวรัสที่หลับไหลอยู่ในน้ำแข็งบ่อยครั้งและจะบอกว่าที่จริงบนโลกเราเนี่ยอาจจะมีไวรัสที่กำลังหลับอยู่เป็นล้านชนิดเลยก็เป็นได้ครับซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทุกปีมีไวรัสสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นมาหรือบางชนิดเป็นไวรัสที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็อาจจะมาจากการที่มันฟื้นขึ้นมาจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นก็เป็นได้ครับพูดง่ายๆก็คือโลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำแข็งละลายทีนี้หายเลยคุณผู้ชมเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอกครับไอ้นั้นมันในหนังเพียงแต่ว่าด้วยไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเลยครับดังนั้นแล้วทุกคนก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับแค่นี้ก็หายห่วงละอีกอย่างไม่ใช่ว่าไวรัสทุกตัวที่ละลายออกมาจากน้ำแข็งมันจะทำเราตายกันหมดซะหน่อยอันนี้เนี่ยเป็นเพียงคำเตือนจากนักวิชาการเท่านั้นครับว่าเฮ้ยโลกของเราเนี่ยมันร้อนขึ้นเลยนะพออุณหภูมิโลกเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเพราะงั้นก็ แฮชแท็ก Save the Earth ก็ควรจะมีขึ้นฝืดทุกๆวันนะครับไม่ใช่มาปีละครั้งให้ตายคนไม่กี่คนมันจะไปดูแลโลกทั้งใบไหวได้ไงเราพอพอพอบ่นแล้วเดี๋ยวยาวอันที่จริงถ้าพูดถึงกรณีไวรัสซอมบี้แล้วเนี่ยในอีกเคสหนึ่งก็จะคล้ายๆกันครับก็คือเรื่องราวของเชื้อราที่เข้าไปฝังอยู่ในตัวของแมลงแล้วก็บังคับให้แมลงทำตามใจของพวกมันครับอารมณ์เดียวกับเชื้อราใน The Last of Us นั่นเองเพียงแต่ว่ามันมีอยู่ในชีวิตจริงนั่นเองครับอันนี้นี่น่ากลัวกว่าเยอะเลยสมมติว่าโลกเนี่ยเกิดเปลี่ยนไปครับแล้วเชื้อราเกิดการกลายพันธุ์แบบในหนังขึ้นมาอันนี้แหละครับคุณผู้ชมชิบหายของแต้เลยยารักษาก็ทำยากเพราะว่ารอบนี้เนี่ยไม่ใช่เชื้อราที่เท้านะครับแต่เป็นเชื้อรากินสมองแกคิดก็ขนลุกแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับใครที่มีข้อมูลจะมาเพิ่มเติมกันหรืออยากจะมาคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยและเช่นเดิมก็อย่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาหัวข้อสนุกๆมาคุยกันอีกไว้เจอกันอีกทีกับหัวข้อถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
See you together.